ว้าว งานเซ็ตใหญ่มากๆเลย
ใช่ งานเซตนี้สำหรับเด็กผู้ชายเลย
เออ
ใครเคยมั่งที่สมัยเด็กๆอ่ะ
นี่
เราอ่ะตื่นขึ้นมาดูเรนเจอร์ตอนเก้าโมงเว้ย
เออแน่นอน
อันเนี้ยมันมีงานแบบเป็นตัวเป็นๆออกมาแล้วอ่ะเออ
ทุกบ้าน เอ อ อันนี้มีทั้งหมดห้าตัวเนาะ ซึ่งมันสามารถประกอบเป็นหุ่นยนต์แล้วก็เป็นรถได้ซึ่งรถก็จะเป็นรถอะไรบ้างนะ
ใช่ ใช่ก็คือ มีรถปูนสีชมพูรถจี๊ปสีฟ้าแล้วก็มีตัว
เออ รถจี๊ปอ่ารถเครื่องบิน
ตัวเครื่องบินสีแดง อ่า ตัวสีแดงมักจะเป็นพระเอกเนาะ
เออ เออ ใช
แล้วก็มีตัวสี่เหลืองอันนี้รถอะไรกันประมาณรถก่อสร้างอ่าเราเรียกกันรวมกันว่าก่อสร้างเรนเจอร์แล้วกันเนาะ
เออ เอ้
นี่แล้วก็คือจุดเด็ดของมันก็คือเรนเจอร์ทุกอันก็จะต้องรวมร่างแบบนี
ยเท่ มันรวมร่าง ใหญ่ม้าก ซึ่งสูงประมาณเท่าไหร่สามสิบห้าเซ
นี่ สูงสามสิบห้าเซนนี่
น เต็มไม้เต็มมือพ่อค้ามากอะ่ะ
เต็มไม้เต็มมือ หนักมาก
เออ เด็กๆอ่ะ สามารถเอามาเล่นแยกกันเป็นตัวเล็กๆประกอบเป็นรถรวมร่างเป็นหุ่นใหญ่
ใช่แล้ว ก็ก็คือจุดเด็ดของมันก็คือการรวมร่างนี่แหละอ่า
โอ้โหอลังการเวอร์วัง
ก็เป็นงานที่แบบว่าเราสามารถจับต้องจินตนาการตัวเป็นๆได้เนาะ
คุณภาพก็ดีเนาะ
ดีดีทำสีมาดูให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ย
เออสวยมากๆ
โอเคอยู่